Bissato bissato ปาดเห็ดจนปะ เบิ่งโซฟาเนาะนี่นะพ่อกับแม่มันใจดีงั้นละตายโดนตีแน่ๆเลย Che stato เอ๊ะไอ้วิซ่าจะลุยไอ้วิซ่าจะลุยป่ะนะพวกน่ะเบิ่งมันโอ้ยจูนป่ะนะตาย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 ออกกำลังกายพอมึงนี่เนาะได้เปลี่ยนดีวาโน่เลยล่ะ ห่างกันวันนี้ จูนไอ้บาซาบิโคโล ดีนะมันเป็นน่ะ Cosa vuoi contento เหมือนมันเมื่อยมันดื้อ Cosa fatto Cosa fatto ตายเลยซุสู้ละสู้ละไว้โบโน ไว้โบโนมันอยากกินขนมค่ะ แม่ทำขนมให้แล้วแม่ก็ปิดเอาไว้อย่างดีเลยลูกเอ้ยหนูจะชิมเหรอลูก มันมีฟรุตต้าด้วยนะหนูจะกินเหรอลูกเปิดขนมให้น้องจุนก่อนครับขนมรอน้องน้องจุนรอดู ไหนดูซิน้องจุนทำอะไรก็สิกวาซีกวาซีวันควรนำปลาเป็นไหมคะใช่ค่ะค่ะเป็น หนูจะกินอันไหนลูกกินอันเล็กๆหรือกินอันไหนแม่ก็ยังไม่รู้เลย ค่ะน้องจุนจะกินให้น้องจุนกินอันนึงเดี๋ยวแม่ปิดไว้ ไม่ค่อยหิวค่ะเฮ็ดแล้วก็ <laughs> อย่างยากน้องจุนจะกินก้อนหนึ่งใช่ไหม น้องจุนจะกินก้อนหนึ่ง ดูสิกินอะไรครับเดี๋ยวแม่ดูก่อนแม่แกะให้ก่อน แกะมือเดียวมันจะได้บ่คำแพง หืม เอาตรงที่มันไม่มีอันนั้นนะลูกนะน้องจุนเขาจะกินขนมค่ะจะกินขนม แต่ว่าโอ้ยยะดำจังเลยมือแม่ก็ อืมขนมเขาชอบไง ไม่อยากให้กินเท่าไหร่แต่ก็โอ้โหกลืนเลยใช่หรือลูกกลืนเลยใช่ไหมไม่ต้อง เขาก็ค่อยๆกินนะแต่มันใส่ได้อยู่ค่ะเพราะว่ามันก็ ใส่แค่ผลไม้อ่ะ หมากกระทกโลก <laughs> หมากกระทกโลกว่าแต่สงสารเนาะ เฮ็ดเราก็ย่างสิละเฮ็ดเราก็ไม่ค่อยกินค่ะม้าก็ได้กิน <laughs> นิสัย นิสัยมาม้าไม่ค่อยดี แม่อุตส่าห์เก็บบ้านนะนะลูกเก็บนิดๆหน่อยๆเนี่ยยังไม่เสร็จเลย หนูก็ทำรกหมดแล้วแม่กวาดเสร็จแล้วเห็นไหม มันจะมีกระทกโลกด้วยค่ะแต่อร่อยนะจะบอกให้อร่อยมากเลย ให้น้องจุนชิมสิครับกินก้อนหนึ่งหมดนะแม่ชิมด้วยแม่ชิมด้วย แม่กินด้วย อืม อืมกินหมากกระทกโลกมันจะเปรี้ยวลูกมันออกเปรี้ยวๆหวานๆอืม มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆอืมอร่อยมาก ขอกินกระดาษหน่อยค่ะ พอยังพอแล้วลูก กินเยอะกว่านี้ไม่ได้ แม่ใส่ผลไม้อืม ใส่ผลไม้อืม เดี๋ยววันหลังทำแบบไม่ใส่ผลไม้ให้เอาไหมนะ พอแล้ว เอ๊ะ เอาแต่ใจมากนะเด็กตัวนี้ มันเป็นหมาเอาแต่ใจมากเลย เมื่อกี้ไม่เปิดประตูให้ร้องเสียงแหลมเจียวเอ้าแล้วอุ้ยใส่เสียงปัน หมาหรือคนเนี่ยหมาหรือคนเนี่ยหมาหรือคนเนี่ย Ciao Ciao basta no? Basta no? Basta Jun basta Jun eh eh piccolo eh mm? Pizzato? Tremendo tutto qua mm? Tremendo mm? Sì พอแล้วพอแล้วพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วครับพอแล้ว